แล้วมาหาฉันลูเคโอชมาเถอะ
เฉาเกอระวัง
หลานสาว คุณไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไรคุณปู่
จริงหรือไม่ที่โจส่วนพูดยูนิคอร์นโกรธ ท่านประธานหลู่แย่แล้ว โรงงานขนาดใหญ่ของตระกูลหลู่ถูกพายุทอร์นาโดระดับ10พัดกระโครงการหมื่นล้าน จมหายไปในทะเลทราย
ว่าไงนะ พายุทอร์นาโด
เป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นเราคัดเลือกแล้ว ที่ตั้งโรงงาน อยู่ห่างจากแนวพายุอย่างน้อยก็พันกว่าลี้ ไม่มีทางที่จะเกิดพายุทอร์นาโดได้
แย่แล้วครับค่ะ คุณท่าน คุณหนู เมืองแร่นานาชาติของเราในอินโดนีเซีย เจอการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ เมืองของเรา ถูกลาวาฝังกลบทั้งหมด แร่หมื่นล้าน จมหายไปในทะเลเพลิง
ล้อเล่นอะไรกัน นั่นมันภูเขาไฟที่ไม่เคยปะทุมาเป็นพัน เป็นไปได้ยังไงที่จะปะทุวันนี้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
แค่ไม่กี่นาทีทั้งพายุทอร์นาโด ทั้งภูเขาไฟระเบิด พวกแกสองคน คิดว่าฉันหลู่เฉาเกอเป็นคนโง่หรือไง อย่ามาพูดจาเหลวไหล คุณปู่คะครับ คุณปู่เป็นอะไรไปคะครับ อย่าทำให้คุณปู่ของฉันตกใจ คุณปู่คะครับ
ท่านครับ
คุณป้าเย่ รีบดูคุณปู่ของฉันหน่อย คุณปู่คะครับ
เสียใจด้วยนะครับคะ
นี่มันไม่จริง คุณปู่ ลืมตาขึ้นมาดูฉันหน่อย คุณปู่คะครับ คุณปู่คะครับ
เป็นไปไม่ได้ ผมให้ท่านทานยาต่อชีวิตไปแล้วนะ
โจเสวียน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อยากหาเรื่องใส่ตัวแท้
โจเสวียน ไอ้หนูน่ารัก แกเป็นคนฆ่าคุณปู่ของฉัน ฉันจะให้แกชดใช้ด้วยเลือด ชดใช้ด้วยชีวิต
เฉาเก๋อ ไม่ต้องห่วง เมื่อกี้ฉันได้ส่งข้อความไปบอกพ่อแล้ว พ่อบอกว่าจะมาถึงเดี๋ยวนี้ ถึงตอนนั้น ฉันจะต้องทำให้โจเสวียน ชดใช้อย่างสาสม
ๆจริงเหรอ นั้นฉันจะรอ